เจริญในธรรม ผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย การ ประพฤติปฏิบัติ มันจึงเป็นโอกาส ของชีวิต การที่มีโอกาสมีชีวิต มีรูปนามธาตุขันธ์ จึงเป็นโอกาสที่เหมาะสม กับการประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้นบุคคล ผู้สนใจในการประพฤติปฏิบัตินั้น ก็ต้องอาศัย ธาตุขันธ์ รูปนามธาตุขันธ์ที่เหมาะสม มีกายที่เหมาะสม มีรูปที่เหมาะสม แต่ไปอยู่ในภพอื่น สังขารอื่น ในมิติใดๆ ย่อม ไม่ สามารถ ที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ดียิ่งเท่ากับ มนุษย์ภูมิของเรา เพราะฉะนั้นการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีสังขารเป็นมนุษย์ มีจิตใจเป็นมนุษย์ นั้นจึงเหมาะสม ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้บรรลุ เป้าหมาย ตามที่ประสงค์ได้ เพราะการประพฤติปฏิบัตินั้นมันต้องอาศัย กายเป็นมนุษย์ จิตใจเป็นมนุษย์ จึงสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ และเข้าถึงธรรม เข้าถึงสภาวะธรรม ที่ละเอียดอ่อน และสุขุม และปราณีต ถ้าหากว่ากายเป็นมนุษย์ จิตใจอยู่ภูมิอื่น ก็ปฏิบัติได้ลุ่มลุ่มดอนดอน เข้าฌานออกฌาน อาจจะมากไปน้อยไป ไม่ <coughs> ตบะ แก่กล้าไม่เพียงพอหรือมากไปก็จะเป็นเหตุเป็นผล ทำให้เสพติด ในฌานในอรูปฌานมากไป ก็จะเนิ่นช้าธรรมที่เป็นไปเพื่อความเนิ่นช้า ก็คือการเสพติด เมื่อเสพติดแล้วจึงเสียเวลา ที่จะพัฒนาจิตวิญญาณ โดยเฉพาะสังขารความเป็นมนุษย์นั้น มันสั้น ร้อยปี ร้อยปี ในเมืองมนุษย์ กับสังขารหนึ่งหรือร้อยยี่สิบปี ในสังขารหนึ่งของความเป็นมนุษย์นั้น เป็นเรื่อง น้อยนิดนะ การที่จะเกิดเป็นมนุษย์ สังขารเป็นมนุษย์นั้น ได้มาต่อภพต่อภูมิต่อสภาวะในการประพฤติปฏิบัตินั้น ก็ยังยากอีกน้อยคน ที่จะระลึกชาติได้ที่จะเห็นภพชาติต่อเนื่องกัน เพราะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า อาศัยสังขารมนุษย์ ที่นับไม่ได้สี่อสงไขยกับกำไรแสนมหากัป ที่นับไม่ได้นะ ที่นับได้ ก็เป็นอเนกอนันต์ เพราะนั้นการมาฝึก การมาปฏิบัติ จึงต้องมีความเชื่อ มีสภาวะ ในการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มีความรู้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ไม่งั้นก็จะเสพ ติดในภพในภูมิ นั้นๆได้ง่าย เช่นเข้าฌาน แน่นิ่ง สงบเย็น มันก็จะไปหลงภพนั้นภูมินั้น เป็นอัตมันไป เป็นอัตตาไป เพราะ มันอยู่นานเรียกว่าเรียกว่า ผมรูปฟัก เกิดเป็นดินเป็นเกิน เป็นหิน เป็นภูเขาเหล่ากาเป็นภพภูมิต่างๆก็จะอายุนานไป ไปเกิดเป็นมด ไปเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ก็อายุสังขารสั้นไป มันก็เลยต้องอิงค่าของสิ่งเหล่านั้นไป เพราะนั้นการเป็นมนุษย์สมนุษย์โส จึงเป็น เรื่อง ยาก เพราะบางท่าน ได้สังขารร่างกายเป็นมนุษย์ จิตใจเป็นเปรตบ้าง เป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้าง จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ไม่เกิด ความเหมาะสม ความเหมาะเหมาะความควรที่จะบรรลุธรรม เพราะนั้นสมาหิโต ความเป็นสมาธิ ความเป็น ผู้เหมาะสมแก่การงาน จิตที่เหมาะสมกับการบรรลุกับการงาน ก็คือกายเป็นมนุษย์จิตเป็นมนุษย์ จึงสามารถ ที่จะกลมกล่อม ลงตัว ในการบรรลุธรรม เพราะจิตนั้น <coughs> มันเสพอยู่ในภูมิใดมันติดอยู่ในภูมิใด มันก็ปรุงอยู่ในภูมินั้นสำคัญมั่นหมาย ยึดติดในภูมินั้นๆไม่ค่อยมีโอกาส ที่จะเห็นภูมิอื่น แตกฉานอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นมีบุพเพนุวาสานุสติญาณ พระองค์แตกฉาน ในตัวในตนในรูปนามธาตุขันธ์ของพระองค์ เห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยฌานด้วยญาณแก่กล้าแล้ว พระองค์ก็มี จตุปาตญาณ คือญาณเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มีเหตุมีผลมีปัจจัยมี เหตุ จึงเห็น การเกิดการดับ การเป็นอยู่การเสพติด ของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย จน มูลเหตุ ที่พระองค์ ได้เข้าใจเข้าถึงแล้วก็ได้บรรลุก็คือจาก พระองค์ได้มี อาสวัคยญาณ เป็นญาณที่หยั่งรู้ระลึกเห็นกำพืช การกระทำ คำที่พูดและแนวที่คิด ที่ก่อให้เกิดอาสวะนุสัย เกิดเป็นอุปนิสัย เกิดเป็นสันตานังเป็นสันดาน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า สัตว์อยู่ในภพภูมิใด ก็มักจะเสพติดในภพภูมินั้น ปรุงไปตามภพภูมิ อารมณ์ ที่ตนเสพ อารมณ์ที่ตนหลง จึงเข้าใจ ได้ตามภพภูมิของตนของตนนั่นแหละ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เกิดญาณทั้งสาม นิรุต แตกฉาน ในสภาวะทั้งปวง พระองค์ก็ยืน พิจารณาธรรมทั้งหลายที่พระองค์ได้ตรัสรู้ พิจารณาธรรมทั้งหลาย ที่พระองค์ได้เห็น ได้สัมผัสสภาวะต่างๆสัพพะทั้งปวง ด้วยความไม่ประมาท จึงเป็นเหตุ ให้ได้หยั่งรู้สรรพสิ่งสรรพสัตว์เรียกว่า บรรลุ ธรรม ก็เรียกว่าสัพพะทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม รูปหยาบ รูปละเอียด จิตหยาบจิตละเอียด ด้วย ความชำนาญการเข้าฌานออกฌาน การมีญาณหยั่งรู้ จึงเป็นเหตุให้ พระองค์นั้น ได้ประกาศ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีญาณอันละเอียดอ่อนไม่ว่าจะเป็นอนุสัย จุลภาคมหาภาคก็ตาม นั่นแหละ นั้นเหล่าท่านทั้งหลาย ผู้ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติ ก็ให้เรา ได้ใส่ใจ ได้ เข้าถึง ธรรมที่ควรเข้าถึง ได้ บรรลุ ธรรมที่ควรบรรลุ ตามฐานะและฐานะของตน เพราะนั้นคน หรือสัตว์ ส่วนใหญ่ ก็จะเอา ความรู้สึกนึกคิด เอา สิ่งที่ตนเองคุ้นเคย ที่ตนเองสัมผัส ก็ไปตึกตักไปทึก ทักเอา ตามความรู้ ตามความเข้าใจ ที่ขาด ความละเอียดอ่อน จึงเป็นเหตุให้โกรธชัน เป็นเหตุให้เกิด ความกระหายความต้องการ ไม่เท่ากัน เพราะนั้นกาย ที่จะเหมาะแก่การปฏิบัติ ก็คือกายของมนุษย์ จิตที่เหมาะกับการปฏิบัติก็คือจิตมนุษย์ กายอื่นจิตอื่นนั้น ยังไม่เพียงพอที่จะ เหมาะสม ในการประพฤติปฏิบัติ เช่นกายเป็นมนุษย์ จิตเป็นเปรต จิตมีความอยากความกระหาย อย่างหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ โอกาสที่จะเข้าสมาธิ โอกาสที่จะ เข้า ถึง อารมณ์ ละเอียด หรือปราณีต ยาก เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัตินั้นเรามีกายเป็นมนุษย์ มีจิตเป็นมนุษย์ จึงได้ชื่อว่า เรา ได้เป็นบุคคลที่เหมาะสม ที่จะบรรลุธรรม เป็นบุคคลที่เหมาะสมในการประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้น เมื่อโอกาสเรามี โอกาสเราได้ ได้มีโอกาส ก็เห็นคุณค่า ของกายที่เป็นมนุษย์ จิตที่เป็นมนุษย์ อย่าไปเพลิดเพลินมัวเมาในกายอื่นจิตอื่น มันเป็นเหตุให้เกิดความเนิ่นช้า เป็นเหตุให้เกิด การมัวเมาลุ่มหลงในภพซ้อนภพ ใน พื้นฐานอื่นๆ ที่ มันไม่สอดคล้อง กับชีวิต ที่จะเอามา พัฒนาได้เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้กลายเป็นมนุษย์ ก็ให้เราได้ฝึก จิตของตนเองให้เป็นมนุษย์ ให้พ้นอบาย นรก สัตว์เดรัจฉานเปรต อสุรกาย ภพภูมิเหล่านั้น มันเป็นภพภูมิที่ไม่เหมาะสม จิตที่ไม่เหมาะสม กับการบรรลุธรรม มันเป็นไปเพื่อความเนิ่นช้า มัวเมาลุ่มหลง ในภพน้อยภพใหญ่ เพราะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ผู้ มีสติมีปัญญา ที่มีบุญได้เกิดได้สังขารเป็นมนุษย์ อยู่ที่เราฝึกจิตของเราให้เป็นมนุษย์ ฝึกจิตของเราให้ประเสริฐ เหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรม ขอ อนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ที่ได้สังขารเป็นมนุษย์ จิตใจเป็นมนุษย์ และประพฤติปฏิบัติเพื่อความวิมุตติหลุดพ้น ตามรอยยุคนรอยบาทพระศาสดา ให้เราได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ ได้เข้าถึง สิ่งเหล่านั้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตน เจริญในธรรม